หญิงสาวที่ได้รับพลังเวทมนต์ของนางฟ้ากับเอลฟ์โดยบังเอิญ จนทำให้เธอได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนสอนเวทมนต์ของแม็กเวล และคอยทำหน้าที่ปราบปรามเวทมนต์ที่เกิดความผิดพลาดขึ้นบนโลก เรื่องราวของเธอจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง เชิญรับชมกันเลยครับกับมหัศจรรย์เวทมนต์อลเวงซีซั่น 2 หลายวันต่อมาขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันขนพรมวิเศษในห้องสมุด มันก็ดันไปชนใส่ข้าวของต่างๆ จนตกจากโต๊ะ พอไคล่าเก็บของเหล่านั้นขึ้นมา เธอก็เจอกับวัตถุบางอย่างที่มีรูปร่างเป็นทรงกระบอก ศาสตราจารย์แม็กเวลบอกว่ามันคือเครื่องย้อนเวลา เพียงแค่ระบุวันที่และตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ก็จะสามารถย้อนเวลาไปยังสถานที่เหล่านั้นในอดีตได้ ต่อจากนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องประชุมผู้ปกครอง ซึ่งแม็กเวลจะต้องรายงานผลการเรียนให้ผู้ปกครองของแต่ละคนทราบ ว่าลูกๆของพวกเขาในเทอมนี้การเรียนเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าจาเลตพ่อของดาร่ากับอิโมเจนนั้นกลับไม่เห็นด้วย ว่าผลการเรียนของทั้งสองจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะเขามีงานในบริษัทเตรียมไว้รอให้ดาร่าหลังจากเรียนจบแล้ว จึงไม่ได้มีความคาดหวังอะไรกับการเรียนที่นี่เลยแม้แต่น้อย พอหลังจากประชุมเสร็จดาร่าก็ไม่พอใจที่พ่อเป็นคนตัดสินเองทั้งหมด เพราะเขาอยากใช้ชีวิตในแบบของตัวเองมากกว่า โดยที่ไม่ต้องให้พ่อมาคอยออกคำสั่งทำให้ทั้งคู่จึงเกิดการทะเลาะกันขึ้น จากนั้นในระหว่างที่ศาสตราจารย์แม็กเวลกำลังคุยกับไคล่าต่อ มันก็ได้มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาที่ชั้นหนังสือ แต่ศาสตราจารย์ก็คิดว่าสงสัยจะเป็นฝีมือของบันได ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก ต่อมาไคล่ากับดาร่าก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องกุญแจอีกครั้ง ซึ่งเอลคนนั้นบอกดาร่ามาว่ากุญแจมันจะมี 3 ดอก แต่ในบันทึกของแมกนัสมันกลับเขียนเอาไว้แค่ 2 ดอกเท่านั้น และเมื่อทั้งคู่ได้เปิดไปดูหน้าสุดท้ายเพื่อจะหาคำตอบเกี่ยวกับตัวเลขที่แมกนัสเขียนเอาไว้ มันก็ทำให้ไคล่าฉุดคิดขึ้นมาได้ ว่าบางทีตัวเลขเหล่านี้อาจจะเป็นพิกัดตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ซึ่งพอเธอลองค้นหาดู มันก็ได้ขึ้นตำแหน่งที่ตอนกลางของเวียดนาม และข้างหลังของพิกัดมันก็มีตัวเลข 29081919 เขียนไว้ ทั้งสองคนจึงมั่นใจว่าตัวเลขนี้ก็คือวันที่ 29 สิงหาปี 1919 ซึ่งเป็นวันที่แมกนัสเขียนบันทึกเล่มที่ 2 ต่อจากนี้แน่ พอได้รู้แบบนั้นแล้วทั้งสองจึงคิดจะแอบใช้เครื่องย้อนเวลาไปยังสถานที่วันและเวลาตามในบันทึก แต่ว่าในครั้งแรกพวกเขากลับโผล่ไปแค่เวลาก่อนหน้านี้เท่านั้น ตอนที่ดาร่ากำลังทะเลาะอยู่กับพ่อ ไคล่าก็เลยลองย้อนเวลามันดูอีกที จนในที่สุดทั้งคู่ก็สามารถไปโผล่ที่ภาคกลางของเวียดนามได้ แต่ว่าดาร่าก็ดันทำสมุดบันทึกตกเอาไว้ที่ห้องสมุด ซึ่งมันก็คือเสียงที่ศาสตราจารย์แม็กเวลกับไคล่าได้ยินเมื่อตอนนั้น จากนั้นเมื่อไคล่ากับดาร่าพากันเดินไปเรื่อยๆ ก็เจอกับทีมสำรวจของแมกนัสที่กำลังตั้งแคมป์อยู่กลางป่า ทั้งสองจึงรอโอกาสให้ทุกคนออกมาจากเต็นท์จนหมด แล้วแอบเข้าไปข้างในนั้นเพื่อจะค้นหาบันทึกเล่มที่2 แต่ว่าในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ดันทำของหล่นจนเกิดเสียงดังทำให้พวกแมกนัสรู้ตัวซะก่อนจึงพากันตามเข้ามาในเต็นท์และเห็นว่าดาร่านั้นเป็นชาวเอลฟ์ซึ่งพอพวกเขาได้ค้นตัวของไคล่าดู ก็เจอกับเครื่องย้อนเวลาและโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าพวกแมกนัสนั้นเป็นคนจาก100 ปีที่แล้ว จึงไม่รู้ว่าของสองสิ่งนี้มันคืออะไร แถมไคล่าก็ไม่ได้มีไม้กายสิทธิ์ของนางฟ้า และใบหูของเธอก็ไม่ใช่เอลฟ์ด้วย แม็กนัทจึงคิดว่าเธออาจจะเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเท่านั้น พร้อมกับถามว่าทั้งสองคนมาจากไหนทำไมถึงโผล่มากลางป่าแบบนี้ได้ ไคล่าจึงยอมบอกความจริงไป ว่าพวกเธอมาจากอนาคต เพราะได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับวัดดอกบัวสีม่วงในบันทึกของแม็กนัส แต่ว่าในสมุดบันทึกมันจบลงแค่กุญแจดอกที่2พวกเธอก็เลยย้อนเวลามาในอดีตเพื่อจะหาว่ามีเล่ม2อีกหรือเปล่าพอแม็กนัทได้ยินแบบนั้นเขาก็เอาสมุดบันทึกเล่ม2ที่เพิ่งจะเขียนเสร็จมาให้ดู ซึ่งในนั้นมันได้เขียนเกี่ยวกับกุญแจดอกที่3เอาไว้ พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องเอาตัวดาร่าออกไปข้างนอก เพื่อที่เขาจะได้คุยกับไคล่าแค่2คน เพราะเขานั้นไม่ไว้ใจพวกเอลฟ์จากนั้นในระหว่างที่แม็กนัทกำลังสอบถามข้อมูล ไคล่าก็ได้แอบใช้พลังของเธอเปิดเครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์เอาไว้ แล้วแกล้งพูดพิกัดของสถานที่แห่งนี้ให้เครื่องบันทึกเสียงได้ยิน จากนั้นเธอก็ทำการเปิดเครื่องย้อนเวลา ให้มันนำเอาโทรศัพท์ของเธอกลับไปยังห้องสมุดเพื่อขอความช่วยเหลือ ในระหว่างนั้นดาร่าที่กำลังอยู่ข้างนอก เขาก็ใช้โอกาสในตอนที่ลูกน้องของแม็กนัสกำลังเผลอรีบหนีออกไปจากที่นั่นส่วนอิโมเจนกับลักซี่ที่กำลังอยู่ในห้องสมุดจู่ๆเครื่องย้อนเวลามันก็ได้นำเอาโทรศัพท์ของไคล่าเดินทางมาถึง ซึ่งพอทั้งสองคนเปิดฟังเสียงที่ไคล่าบันทึกไว้ ก็ได้ยินเสียงของไคล่าที่กำลังคุยกับใครบางคน และบอกพิกัดกับวันที่มาอย่างละเอียด ทั้งสองจึงคิดว่าไคล่าจะต้องส่งมันมาเพื่อขอความช่วยเหลืออยู่แน่ อิโมเจนก็เลยตัดสินใจลองใช้เครื่องย้อนเวลาไปยังพิกัดที่ไคล่าบอก จนเธอได้ไปเจอกับดาร่าที่กำลังซ่อนตัวอยู่และในระหว่างนั้นเอง หลังจากที่อิโมเจนย้อนเวลาไปแล้ว ลักซีก็เจอกับสมุดบันทึกที่ดาร่าทำหล่นเอาไว้ ซึ่งหน้าปกของสมุดมันก็ได้มีสัญลักษณ์รูปงูเห่าติดอยู่ ส่วนทางฝั่งของแม็กนัทเมื่อเห็นว่าไคล่าสามารถใช้พลังได้ ทั้งที่ตัวของเธอไม่ใช่เอลฟ์และไม่ใช่นางฟ้าทำให้เขาจึงรู้ว่าเธอเองก็เป็นไตเผ่าเหมือนกับพวกเขา ซึ่งเป็นลูกผสมที่มีทั้งพลังของนางฟ้าและเอลฟ์อยู่ในตัวคนเดียวแม็กนัทจึงถามว่าทำไมไคล่าถึงไปอยู่กับพวกเอลฟ์ได้ เพราะไตเผ่าทุกคนนั้นเกลียดพวกมันมาก พอไคล่าบอกว่าดาร่าเป็นเพื่อนของเธอ แม็กนัทที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจ เพราะพวกเอลฟ์กับนางฟ้าสายเลือดบริสุทธิ์นั้น มักจะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าพวกที่มีสายเลือดผสม ไตเผ่าทุกคนจึงมักจะถูกพวกนั้นกดขี่ข่มเหงอยู่เสมอ ชาวไตเผ่าคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแวนแนกจึงพยายามคิดค้นหาวิธีสร้างดอกบัวสีม่วงขึ้นมา มันมีพลังมหาศาลทำให้ไตเผ่าสามารถมีอำนาจเหนือพวกนางฟ้าและเอลฟ์ได้แม็กนัทจึงชวนให้ไคล่ามาเข้าร่วมทีมกับเขา แล้วช่วยกันออกค้นหาวัดดอกบัวสีม่วง เพื่อดูว่าพลังของดอกบัวที่แวนแนกสร้างขึ้นมามันสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ในระหว่างนั้นดาร่าก็ใช้เวทมนต์ทำให้เครื่องจักรของแม็กนัทเกิดเสียงดังทำให้แม็กนัทก็เลยต้องออกไปข้างนอกเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นอิโมเจนก็หายตัวเข้าไปหาไคล่าในเต็นท์ไคล่าจึงหยิบสมุดบันทึกเล่ม2ของแม็กนัทไปด้วยก่อนที่พวกเธอจะพากันหนีไป แล้วทั้ง3คนก็ใช้เครื่องย้อนเวลาเพื่อกลับไปยังปัจจุบัน แต่ว่าเมื่อไปถึงลักซี่ก็เอาสมุดบันทึกที่ดาร่าทำหล่นไว้ออกมาถาม ว่าดาร่ากับไคล่ากำลังปกปิดอะไรไว้อยู่ ดาร่าจึงยอมเล่าทุกอย่างให้ฟัง ว่าเขากำลังค้นหากุญแจที่นำไปสู่วัดดอกบัวในตำนาน เพราะเอลคนหนึ่งที่ประเทศไทยบอกมา แถมกุญแจมันก็มีบางอย่างที่เชื่อมโยงกับไคล่าด้วย ดังนั้นทั้งสองจึงอยากจะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งพอทุกคนได้ฟังแบบนั้นก็ต่างรู้สึกสนใจ และอยากจะช่วยกันตามหามันให้เจอ แต่ลักซี่เป็นเพียงคนเดียวที่ไม่เห็นด้วย เพราะภารกิจนี้มันฟังดูอันตรายมาก และไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอจึงจะไม่ขอยุ่งกับเรื่องนี้ จากนั้นเมื่อทุกคนตกลงกันเสร็จแล้ว ดาร่าก็เอาบันทึกเล่ม2ของแมกนัสมาเปิดดู ว่าจะตามหากุญแจดอกที่3ได้ยังไง แต่ในบันทึกมันกลับบอกว่าแมกนัสไม่สามารถหากุญแจดอกที่3เจอได้ เพราะแวนแนกสร้างการป้องกันเอาไว้อย่างแน่นหนา และมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยขัดขวางอยู่ จนทำให้พวกเขาต้องพากันถอย แล้วในบันทึกมันก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งพอได้อ่านในบันทึกแล้วพวกดาร่าก็ตกลงกัน ว่าจะออกเดินทางตามหากุญแจดอกที่3ในวันพรุ่งนี้ จากนั้นพอตกดึกขณะที่ไคล่ากำลังกลับถึงบ้าน จู่ๆลักซี่ก็เข้ามาหาเธอในห้อง เพื่อจะเตือนไม่ให้ไคล่าไปตามหากุญแจนั้นอีก เพราะเธอกลัวว่าทุกคนจะตกอยู่ในอันตราย แต่ไคล่าก็บอกว่าเธอมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกับมัน และเธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ทำให้ลักซี่จึงไม่พอใจที่ไคล่ายังคงดื้อไม่ยอมฟังสิ่งที่เธอเตือน แล้วลักซี่ก็กลับออกไปด้วยความโมโหทันที ในเช้าวันต่อมาเมื่อทุกคนเตรียมตัวกันเสร็จแล้ว ก็พากันหายตัวไปที่เวียดนามเพื่อจะตามหากุญแจดอกที่ 3 ซึ่งพอไปถึงทุกคนก็เดินสำรวจไปทั่วทั้งป่าพร้อมกับคอยดูลูกแก้วไปด้วย แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนลูกแก้วมันก็ไม่มีท่าทีว่าจะเรืองแสงขึ้นมาเลย ในระหว่างนั้นจู่ๆก็ได้มีแสงบางอย่าง ที่เหมือนกับประตูมิติปรากฏอยู่ข้างหลังของอิโมเจน ซึ่งดาร่ากับอิโมเจนก็พยายามจะใช้เวทมนต์ใส่มัน แต่ว่าทั้งคู่ก็ถูกกลืนหายเข้าไปในนั้นซะก่อนทำให้คนอื่นที่เหลือจึงต้องรีบพากันวิ่งหนี ต่อมาเมื่อพวกไคล่าพยายามจะตามหากุญแจต่อ แสงปริศนามันก็ได้ปรากฏออกมาอีกครั้ง ลิลลี่จึงบอกให้ไคล่ากับปีเตอร์หนีไป ส่วนเธอจะเป็นคนคอยล่อมันเอาไว้ให้เอง แล้วลิลลี่ก็ถูกกลืนหายเข้าไปด้วยอีกคน ส่วนทางฝั่งของลักซี่หลังจากที่พยายามจะเตือนไคล่าแต่ก็ไม่มีใครยอมฟังเธอเลย เธอจึงตัดสินใจเอาสมุดบันทึกนั้นไปให้ศาสตราจารย์แม็กเวลดู บอกว่าตอนนี้ทุกคนกำลังไปตามหากุญแจที่เวียดนาม พอแม็กเวลได้เห็นปกของสมุดบันทึกเขาก็ต้องตกใจ เพราะสัญลักษณ์รูปงูเห่านี้มันเป็นของสภาไตเผ่า ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเวทมนต์โบราณที่ทรงพลัง และมีความอันตรายอย่างมากศาสตราจารย์แม็กเวลจึงบอกว่าตอนนี้เขาไม่สามารถช่วยอะไรได้ นอกจากภาวนาขอให้ทุกคนปลอดภัยเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของไคล่ากับปีเตอร์ที่พยายามจะตามหากุญแจให้เจอ ปีเตอร์ก็คิดว่าบางทีแวนแนกอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างไว้ เพื่อไม่ให้มีใครมองเห็นรูปปั้นได้ง่ายๆ ซึ่งมันจะต้องถูกซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งที่มองไม่เห็น ในระหว่างนั้นแสงประหลาดก็ได้ตามทั้งสองคนมาถึง ไคล่าจึงลองใช้เวทมนต์ส่องไปรอบๆป่า จนในที่สุดก็เจอกับรูปปั้นงูเห่าที่มันกำลังล่องหนอยู่ และเมื่อรูปปั้นถูกเวทมนต์ของไคล่าทำให้เปิดเผยออกมาแล้ว ทันใดนั้นทุกคนก็ถูกปล่อยตัวกลับออกมาอีกครั้ง แล้วแสงประหลาดมันก็ได้หายไปทันที จากนั้นเมื่อไคล่าพยายามจะใช้พลังของเธอดึงเอากุญแจออกมาเหมือนครั้งก่อน แต่ว่ากุญแจมันกลับไม่ยอมปรากฏออกมาสักทีทำให้เธอจึงคิดว่าบางทีมันอาจจะถูกใครบางคนเอาออกไปแล้ว แต่ทันใดนั้นรูปปั้นก็เปลี่ยนกลายเป็นงูเห่าของจริง แล้วมันก็กำลังจะเลื้อยเข้ามาหาทุกคนทำให้ทุกคนจึงต้องรีบพากันหายตัวหนีกลับไปที่ห้องสมุด ส่วนผู้ใช้เวทมนต์ที่อยู่ในโกดังประเทศไทย พวกเขาก็ตรวจจับสัญญาณปริศนาขึ้นมาได้ ซึ่งมันกำลังเกิดขึ้นที่ภาคกลางของเวียดนาม และอาจจะเกี่ยวข้องกับกุญแจดอกที่ 3 แต่ว่าไม่นานนักสัญญาณมันก็ได้ไปโผล่ที่เมืองริเวอร์ซิตี้ในออสเตรเลีย พอพวกเขาลองตรวจสอบดูก็ได้ข้อมูลมาว่า ที่เมืองแห่งนั้นมันมีโรงเรียนสอนเวทมนต์ของแม็กเวลตั้งอยู่ ส่วนพวกไคล่าที่พอพากันกลับไปถึงห้องสมุด แต่ว่างูมันก็ยังคงตามทุกคนมาอีก และเล็งเป้าหมายไปที่ไคล่าเพียงคนเดียว เธอจึงพยายามวิ่งหนีเข้าไปในชั้นหนังสือ ส่วนคนอื่นๆก็พากันไปหาศาสตราจารย์แม็กเวลเพื่อจะขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นไคล่าก็ได้หายตัวตามหาทุกคน ซึ่งงูมันก็ยังคงตามเธอมาไม่เลิก แล้วจัดการกับบันไดวิเศษที่เข้ามาขวางทาง จนทำให้บันไดมันได้พังเสียหายไป จากนั้นงูมันก็ทำให้ไคล่ามองเห็นนิมิตบางอย่าง ที่เกี่ยวกับกุญแจและวัดโบราณ แล้วงูมันก็หนีกลับออกไปจากห้องสมุด โดยที่ไม่ได้ทำอันตรายไคล่าเลยแม้แต่น้อย ต่อจากนั้นแม็กเวลก็โมโหพวกดาร่าเป็นอย่างมาก ที่นำพาอันตรายเข้ามาสู่ห้องเรียนของเขา แถมยังทำให้บันไดวิเศษถูกทำลายไปอีก แต่ไคล่าก็พยายามแก้ตัว ว่างูมันไม่ได้ทำอันตรายอะไรเธอ มันเพียงแค่ต้องการจะทำให้เธอเห็นนิมิตบางอย่างเท่านั้น และเธอจะต้องหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่